และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ ประกาศ ผลการมอบรางวัลนะครับพี่เรื่องของภาพถ่ายใช่ไหมฮะ
ที่เราเกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าผลเนี่ยอยู่ในมือเราแล้ว แต่ว่าผู้ที่ส่งภาพเข้ามาประกวดยังไม่ทราบเลยนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยร่วมกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการประกวดภาพถ่ายกิจกรรมภายใต้งานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ กิจกรรมนี้ก็คือว่าเขาตั้งชื่อว่า 241 One Shot Knockout หมายความว่าเดินมาเที่ยวชมงาน
ใช่ครับ
มุมไหนก็ได้ มาเห็นแล้วเนี่ยฉากไหนมุมไหนกิจกรรมไหนประทับใจถ่ายเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าท่านรัฐมนตรีประกวดไม่ทันแล้ว
ส่งไม่ทันแล้ว <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เดี๋ยววันนี้ครับ พี่ๆช่างภาพที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะนั่งลุ้นกันอยู่ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ส่งเข้าประกวดทั้งหมด 241 ท่าน
ถูกต้อง
แล้วก็เข้ารอบนะฮะเข้ารอบนะครับ
37 ผลงาน
37 ผลงาน แต่ว่า ประกาศผลเนี่ยสุดท้าย 11 รางวัลเท่านั้นเองนะครับ เอาละมาถึงช่วงเวลาที่เราต้องตื่นเต้นแทนพี่ๆช่างภาพทุกท่านแล้วนะฮะ เข้าสู่ในช่วงของการประกาศผลรางวัลเลยดีกว่าครับ
รางวัลที่เราจะเอาไว้สุดท้ายคือรางวัลชนะเลิศนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มลุ้นกันไปตั้งแต่รางวัลยอดเยี่ยมอันดับ1นะคะ ไล่ไปจนถึงยอดเยี่ยมอันดับ10 แล้วสุดท้ายจึงจะเป็นการประกาศรางวัลชนะเลิศ
ครับ
รางวัลประกวดภาพถ่ายยอดเยี่ยมอันดับ1ได้แก่ คุณกำพลคุ้มวงค่ะ
มาทางนู้นแล้วครับ
อยู่ด้วยมาลุ้นด้วย
มาลุ้นด้วยเดี๋ยวเราจะมีภาพนะฮะภาพอยู่บนจอนะครับ
นี่เหรอคะ อ๋อ
สวยไหมฮะสวยไหมฮะภาพอยู่บนจอด้านหลังนี้นะครับอ๋อนี่
ค่ะ
แสงสีอลังการมากนะฮะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยงามมากสวยงามมากเอาละฮะ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของ รางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่1นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณกำพลคุ้มวงนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆบันทึกภาพนะฮะในครั้งนี้กันก่อนนะฮะ รางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่2ครับ ได้แก่ คุณจิรวัฒน์พึ่งสมวงศ์ครับขอเสียงมือด้วยนะครับ เอาละฮะมาแล้วครับ
อยู่ในงานทุกท่านเลยนะคะ ขอให้อยู่ครบทุกท่านนะคะ จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ต้อง
เนี่ยแหละค่ะ ดูภาพซะก่อน
โอ้โห นี่นะฮะ ถ้าผมกับพี่หนิงเดินผ่านอาจจะไม่ได้มีมุมมองแบบพี่ๆเขาก็ได้นะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เราอาจจะไม่ลุ่มลึกเท่าเขานะคะ
ใช่ครับ
มืออาชีพนะคะ มาเดินผ่านตรงไหนปุ๊บ
แสดง ครับ
ยิงเลย
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ รางวัลยอดเยี่ยมอันดับ3 คราวนี้เป็นคุณสุภาพสตรีบ้างแล้วนะคะ คุณชัญญาธนพัฒน์มงคลค่ะ
นี่นะฮะชมหน้าของรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่3นะครับ
ดูสิ นี่เก๋ไหมล่ะ
ว้าว เป็นไงล่ะโอ้โห มิวเซียมสยามนะฮะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นอีกมุมมองที่สามารถถ่ายทอดมา หนึ่งภาพเล่าเรื่องครั้งนี้ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวครับ
เหมือนเล่าเรื่อง 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์แบบร่วมสมัยเพราะว่ามีตัวแทนเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมของ หลายยุคมารวมกันอยู่ในภาพเดียว
ถูกต้องครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ รางวัลยอดเยี่ยม ลำดับที่4ครับ ได้แก่ คุณชาคริตปิ่นสวัสดิ์ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นะฮะโอ้นี่เป็นภาพมุมที่
โอ้โหมุมนี้คิดได้ยังไงเนี่ย
ต้องตั้งใจมองมากๆนะฮะ
สุดยอด ค่ะโอ้โห
ตรงสวนสันติชัยปราการนะฮะ เห็นมุมนี้เลยนะฮะโอ้สวยงามมากครับสวยงามมากจริงๆ แสดงความยินดีด้วยนะครับคุณชาคริตฮะ ย้ำกับทุกท่านแบบนี้ครับพี่ๆทุกท่านที่ประกาศชื่อไปนี่คือไม่รู้ตัวมาก่อนนะฮะไม่รู้เลยนะฮะ
<laughs> มาถึงอันดับ 5 แล้วรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 5 ได้แก่คุณณภัทรศรีนามฉ่ำค่ะ ดูสิคะ
มาแล้วฮะ นี่สวนสันติชัยปราการเหมือนกันนะฮะ เป็นสวนแสงไฟนะฮะสวนแสงไฟเหมือนกัน คือถ้าเราไปเดินผ่านเราก็จะแบบ มุมมองอีกแบบนึงแต่ช่างภาพก็จะมีมุมมองอีกแบบหนึ่ง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ลำดับต่อไปรางวัล
ยอดเยี่ยม ลำดับที่6ครับ
ค่ะ
ได้แก่คุณพุทธิพงษ์พงทองเมืองครับขอเสียงมือด้วยนะครับ
คุณพุทธิพงษ์พงทองเมืองค่ะอันดับ 6 นะคะ
โอ้นี่ตรงนี้ มุมตรงพระบรมมหาราชวังรุ่งเรืองครับขอเสียงมือด้วยนะครับ มาแล้วฮะเจ้าของผลงานนี้นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ภาพอยู่นี้ ภาพอยู่บนจอด้านหลังนี้นะครับอ๋อนี่ไงนี่อยู่ตรงบริเวณทางลอด
ตรงทาง
ใช่ครับทางลอดชั้น
ที่เป็นสถานีใต้ดินนะคะ
ตรงท่าเตียน ใช่ครับ
อันนี้ร่วมสมัยมากๆหนึ่งภาพบอกได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเห็นตั้งแต่กำแพงพระบรมราชวังจนกระทั่งเห็นสิ่งที่เป็นการเดินทางในยุคใหม่นะคะรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 9 ได้แก่ คุณหรรษาตั้งมั่นภูวดลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เราเดินทางมาใกล้จะถึงรางวัลชนะเลิศนะครับยังเหลืออีก2รางวัลนะครับ โอ้ยมุมนี้ก็สวยฮะโอ้โห นี่ศาลหลักเมืองใช่ไหมฮะ
สุดยอด นับถือในมุมมองแต่ละท่านจริงๆนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อันดับ10แล้ว
ต่อไปนะครับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่10ครับ ได้แก่คุณเอกรินทร์เอกอัจฉริยวงศ์ครับ เป็นภาพของป้อมพระสุเมรุนะครับสวนสันติชัยปราการนะครับ สะท้อนแสงได้อย่างสวยงามมากครับยามค่ำคืนฮะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในกิจกรรมแข่งขันถ่ายภาพ 241 One Shot Knockout ได้แก่ คุณสุกฤต หิรัญสารพงศ์ค่ะ
โอ้ นี่ เป็นภาพ ที่วัดภูเขาทองตรงภูเขาทองนะครับตรงวัดสระเกศนะฮะ และมีนกบินด้วยนะฮะโอ้ มันต้องอาศัยจังหวะเวลานะฮะในการได้ภาพแบบนี้ด้วยนะครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
แต่ละภาพ สวยมากๆ
จริงสวยงามทุกภาพเลยฮะสวยงามทุกภาพเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่เราได้สะท้อนกันนะครับเชิญทุกท่านครับเดี๋ยวบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนิดนึงนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกัน ผมจะขออนุญาต
แต่ละท่านมุมมอง สุดยอดจริงๆค่ะ
ครับเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญทางคณะทาง ผู้บริหารรวมถึง กรรมการตัดสินด้วยนะครับผมเรียนเชิญ เดี๋ยวท่านแรกนะครับผมเรียนเชิญทางท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรครับ คุณประสบเรียงเงินครับผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย คุณตุลหิรัญยลาวัลย์นายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
อาจารย์นิติกรไกรวิเชียรนะคะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ อาจารย์มาด้วยนะคะ ค่ะคุณกนกสุริยศาสตร์อุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณขจรพีรกิจอุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
คุณจุลวิทย์สันติพงศ์ครับอุปนายกสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณณภัทรรัตนศักดิ์กรรมการและเลขาธิการสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านสติธรสุวรรณวณีครับเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวบันทึกภาพร่วมกันครับ
รางวัล 11 รางวัลนะคะก็จะประกอบไปด้วยรางวัลชนะเลิศเป็นเงินรางวัล 20,000 บาทพร้อมโล่และเกียรติบัตรจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะรางวัลยอดเยี่ยมเป็นเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทจำนวน 10 รางวัลพร้อมโล่และเกียรติบัตรจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะและกิจกรรมเกี่ยวกับภาพถ่ายยังไม่ได้มีหมดแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณเต้
ครับ ใช่ครับยังมีกิจกรรมดีๆนะครับที่สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ส่งภาพประกวดกันได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ www.rpst.or.th นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้ 30 เมษายน
30 เมษายนนะคะยังส่งเข้าไปได้คราวนี้จะไม่จำกัดละกิจกรรมที่ท่านเพิ่งได้ร่วมแสดงความยินดีไปส่งแค่ท่านละ1ภาพเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่เราเปิดต่อในเว็บไซต์ได้ถึงวันที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องนะฮะ
30 เมษายนนะคะส่งได้คนละไม่เกิน4ภาพค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะประกาศผลในวันที่ 9 มิถุนายนนะครับทางเว็บไซต์และ Facebook ของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมในแง่มุมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองทางด้านศิลปะนะคะของผู้ที่ร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลและกล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้เชิญครับ
ค่ะ
เรียนท่านผู้บริหาร ทุกๆหน่วยงานนะครับที่ร่วมกันบูรณาการจัดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับอย่างที่เราได้เห็นถึงความสำเร็จตลอดช่วงเวลา 5 วันที่ผ่านมานะครับสำหรับการจัดงานเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะยิ่งราชวงศ์จักรีที่ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นนะครับเมื่อ 241 ปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงในพิธีการต่างๆที่เรามีการดำเนินการทั้งในพิธีการที่เป็นรูปแบบประเพณีพิธีการที่เป็นรูปแบบแผนที่มีการประยุกต์นะครับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันรวมถึงในเรื่องของการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและเรื่องของศิลปะการแสดงนะครับที่ทำให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์จวบจนปัจจุบันนี้นะครับและที่เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือในตัวเลขนะครับที่ทางกองเศรษฐกิจวัฒนธรรมได้เก็บตัวเลขตลอด 5 วันที่ผ่านมานะครับมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับมีน้องๆเยาวชนมีนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคลิกเข้ามา ที่เว็บไซต์ของเรานะครับเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยนะครับเดิมเลยนะครับรวมถึงการที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับก็มีการเปิดให้เยี่ยมชมตลอดในช่วงเวลาจัดงานนะครับยกตัวอย่างเช่นสถานที่แห่งนี้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครก็เปิด Night at Museum นะครับเปิดไปจนถึงประมาณ 3 ทุ่มทีเดียวนะครับพิพิธภัณฑ์กษาปณานุรักษ์มิวเซียมสยามนะครับแล้วก็ในสถานที่สำคัญซึ่งโดยปกติก็จะปิดกันโดยประมาณ 16:30 น. ถึง 17 น.นะครับแต่ในช่วงการจัดงานนั้นก็ได้มีการขยายเวลาแล้วก็ทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวนะครับที่สำคัญคือที่น่าดีใจก็คือยอด จำหน่ายอาหารพื้นเมืองอาหารชาววังและก็ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะครับเมื่อสอบถามร้านค้าต่างๆนั้นก็มีความยินดีนะครับที่งานนี้ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ตอบโจทย์แล้วก็เป็นการสมดังวัตถุประสงค์ที่เรามุ่งหมายไว้ทุกประการนะครับในนามของคณะกรรมการอำนวยการนะครับคณะกรรมการจัดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็ผู้นำเครือข่ายภาคเอกชนนะครับทางวัฒนธรรมสภาทุกสภาแล้วก็เหล่าบรรดาศิลปินทุกๆแขนงนะครับ ในกิจกรรมนั้นเราพยายามที่จะให้เกิดกิจกรรมใหม่ๆขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะว่างานฉลองกรุงหรืองานสถาปนากรุงเนี่ยจะตรงกับวันที่ 21 เมษายนของทุกปีซึ่งปีนี้เราจึงเน้นในเรื่องของ อยากจะได้ สิ่งที่ เป็นภาพจำแล้วก็เป็นที่ระลึกนะครับปีนี้เราจึงได้จัดการประกวดภาพถ่ายนะครับจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้อนุเคราะห์ ในเรื่องของการมีคณะกรรมการนะครับตัดสินแล้วก็ช่างภาพต่างๆนั้นก็มีความคุ้นเคยในการถ่ายภาพบริเวณรอบเกาะกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเราก็ได้เห็นภาพที่มีความสวยงามแปลกตานะครับแตกต่างจากที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ งานที่เราจะใช้ศิลปะร่วมสมัยนะครับในเรื่องของการไปทำ เป็นโปสการ์ดทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงการประชาสัมพันธ์ เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่อไปนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ตลอดระยะเวลาจัดงานนะครับลมฟ้าอากาศก็เอื้ออำนวยนะครับร้อนก็ไม่มากทั้งวันนะครับเป็นบางช่วงเวลารวมถึงมีน้ำมนต์ก็ลงมาแค่ปะพรมนะครับก็ไม่ได้ทำให้เกิดอุปสรรคในการจัดงานนะครับและหลังจากนี้ ก็จะมีการแสดงทางวัฒนธรรมบนเวทีและจุดต่างๆต่อเนื่องไปนะครับจนเสร็จสิ้นกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นการครบถ้วนของการจัดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็ขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานแล้วก็ได้ร่วมกันนะครับมาเป็นสักขีพยานในการ รับโล่ขอบคุณจากกระทรวงวัฒนธรรมที่เป็นต้องเรียกว่าเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการอำนวยการการบูรณาการการจัดงานนะครับซึ่งก็ได้มีการรายงานต่อ คณะรัฐมนตรีรวมถึงในเรื่องของการดำเนินการ และก็มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมของเราไปทางช่อง 9 MCOT HD ไปนะครับเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดการเดินทางมามากขึ้นคาดว่าวันนี้ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมา มากขึ้นตามลำดับนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและเป็นความสำเร็จของการจัดงานที่ถือว่า ทำให้คนไทยนะครับได้รู้จักแล้วก็ได้จดจำนะครับนอกจากวันจักรีทุกวันที่ 6 เมษายนแล้วนะครับก็เป็นวันที่ 21 เมษายนในวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ต่อไปนะครับเราก็เป็นสิ่งที่ เราทุกคนนะครับจะได้ภาคภูมิใจในความเป็นประเทศชาติของเรานะครับจนปัจจุบันในทุกๆตำบลทุกๆพื้นที่นะครับล้วนแล้วแต่มีความสำคัญมีความเป็นมาจวบจนปัจจุบันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งจากคณะกรรมการผู้จัดงานครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านอิทธิพลคุณปลื้มค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือพิธีมอบโล่ขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดงานใต้ร่มพระบารมี
ใช่ครับ
241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ครับก็อย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไว้นะครับว่างานครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนะฮะที่เดินทางมาเที่ยวชมกันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งเลยนะครับแล้วก็ในปีนี้แม้ว่าจะมีการจัดงานในหลายๆพื้นที่แต่ยอดรวมนะฮะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกมาสักครู่นี้ก็ 400,000 กว่าคนถือว่าไม่น้อยนะฮะถือว่าเยอะมากครับถือว่าเยอะมากก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะฮะในปีนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะมีผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่ารถเมล์ขสมกที่ให้บริการเที่ยวชมเกาะรัตนโกสินทร์นะคะแม้จะเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถร้อนนะ
ครับ
รถไม่ได้ติดปรับเครื่องปรับอากาศนะคะแน่น แน่นทุกคัน
ไม่ใช่แค่รถ
เพราะว่าคือคนอยากไปเที่ยวชมไปทั่วเลยนะคะ
ถูกต้อง ครับ
ตอนนี้ท่านศิลปินแห่งชาติมาแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ทางคุณแม่ชวีวันดำเนินนะครับรวมถึงทางคุณครูฉลาดส่งเสริมนะครับสองศิลปินแห่งชาติวันนี้ก็ มาพบกับท่านรัฐมนตรีและก็ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านหน่อยนะครับ